เราเดินทางไกลมาถึงประเทศไต้หวันนะคะเรามาที่เมืองผู่หลี ดินแดนที่มีชื่อเสียงเรื่องเห็ดนะคะ เมืองผู่หลีนี่เป็นเมืองที่มีการปลูกเห็ดหอมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็เป็นที่นิยมของต่างประเทศมากนะคะ ที่สำคัญเมืองผู่หลีแห่งนี้นอกจากมีเห็ดหอมแล้ว ยังมีเห็ดมหัศจรรย์ที่เขาเรียกว่าเอ็นโทเดีย กับปราชญ์เห็ดครูยงแสนกระมลนะคะ ผู้หญิงคนแรกที่พาเรามาเจอเอ็นโทเดีย แล้วมันจะมหัศจรรย์ยังไง เราจะไปพบครูยงกันเลยค่ะ
เนี่ยเราอยู่ที่ส่วนกลางสุดของประเทศนะฮะผู่หลี่นะผู่หลี่ตรงนี้ และก็ไร่ฟาร์มเห็ดตัวนี้ที่เราอยู่ก็คือ ฟาร์มชินเกานะฮะชินเกานะฮะก็คือฟาร์มเกาชินเกาฟาร์มนะเพาะเลี้ยงเห็ดของที่นี่นะครับ老板怎么称呼你？
我姓张，
姓张，张老板
哎，工厂张，哎，
哎，工厂张嘛，
嗯，
哦，然后ทาง老板หรือว่าเถ้าแก่ของเราเนี่ยนะครับก็คือท่านแซ่จางนะฮะเราจะเรียกท่านว่าเถ้าแก่จางละกันนะครับนะเถ้าแก่จางเซินเซินนะครับนะแล้วก็刚刚不是老板说那个四个字这是很重要的
对对对，
啊，对不对？ เถ้าแก่เมื่อกี้ก่อนที่เข้ามานะครับเถ้าแก่บอกอยู่แล้วนะครับว่า4ตัวจีนข้างหลังเนี่ยนะครับคือสำคัญมากๆนะซึ่งสมาคมผู้เพาะเลี้ยงเห็ดในประเทศไต้หวันเนี่ยเป็นผู้ที่ให้เกียรตินะซึ่งจะมีแค่ ไม่กี่ท่านที่จะได้นะเถ้าแก่เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับเกียรตินี้นะซึ่งถือว่าไม่สามารถเอาไปใช้ ทั่วไปได้นะครับต้องเฉพาะนี้เท่านั้นเลยนะครับอาจารย์
没有这个实力，放这个四个字，人家会笑。嗯，对对。
<laughs> ถ้าไม่มีผลงานนะฮะถ้าเราแกก็ถ้าไม่มีผลงานไม่มีความสามารถเนี่ย แล้วมาใช้ป้ายตัวนี้เนี่ยคนอื่นจะเป็นที่ขบขันได้นะครับ อาจารย์พยงครับอาจารย์พยงเถ้าแก่เองนะครับนะมิสเตอร์จางเนี่ยท่านบอกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอ็นโทเดียเนี่ยจะมีเฉพาะในไต้หวัน นะแล้วก็กลุ่มแรกสุดที่ใช้ก็คือกลุ่มชาวเขาซึ่งอยู่ในไต้หวันมาก่อนแล้วก็ในชาวเขาสมัยก่อนเนี่ยนะครับโบราณเนี่ยไม่มีโรงหมอไม่มีโรงพยาบาลนะไม่มีความสะดวกสบายตอนนั้นเองเนี่ยชาวเขาเนี่ยก็เจอเห็ดเอ็นโทเดียนี้มานะครับแล้วก็ไว้ประจำบ้านเวลามีอะไรเป็นอะไรก็จะกินเอาไปผสมกับเหล้าเอาไปผสมกับอาหารไปปรุงอาหารนะฮะก็ปรากฏว่าบางคนที่เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคเป็นอะไรต่างๆก็ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นนะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่า ตัวเนี้ยเป็นพืชสมุนไพรนะเป็นเห็ดสมุนไพรอย่างหนึ่งที่สำคัญแม้แต่ในเมืองไทยเราเองด้วยนะก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะฮะ นิยมมากๆนะตอนนี้เป็นการเป็นที่นิยมแล้วก็ราคาสูงนะไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะในเรื่องของ การใช้งานต่างๆ现在是大概多少在台湾？
现在也是很难估计啦，哎，有的是现在我们政府也是把这个牛樟
嗯
禁止去采伐，
อืม
不能拿，
อืม
再标给我们这个一般的农民这样。哎，对对对对对，嗯。
อืม แล้วก็ผมก็สอบถามอาจารย์จางนะครับว่าเอ๊ะแล้วตอนเนี้ยแล้วตอนที่ท่านได้มาเนี่ยคือได้มายังไงท่านก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็เริ่มมีการใช้นะแต่ว่าอาจจะไม่แพร่หลายนะพอภายหลังเนี่ย รัฐบาลเห็นว่าตัวเนี้ยนะเป็นพืชสมุนไพรที่สำคัญแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะเขาเกิดนานใช่ไหมครับบางทีเนี่ยเขาก็เลยไม่ห้ามไปตัดนะเป็นของสงวนพูดง่ายๆเป็นของสงวนแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับมีเรื่องของพายุนะลมพายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจะมีไหลมากับน้ำบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีคนไปพบเจอเนี่ยก็เอามาให้กับทางสมาคมเพื่อมาพัฒนาต่อไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่ไปที่มาของเอ็นโทเดียว่าทำไมถึงทุกวันนี้ถึงได้ใช้นะแต่ว่าถ้าธรรมชาตินะอาจารย์ท่านย้ำเลยว่าถ้าของธรรมชาติตอนนี้เนี่ยธรรมชาติเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยห้ามนะห้ามในเรื่องที่ขึ้นไปเก็บขึ้นไป ล่าหรือว่าขึ้นไปหาเข้ามานะต้องเอามาเลี้ยงเอามาทำอะไรเองถึงจะได้นะ ราคาถือว่าสูงนะครับนะราคาอาจารย์ท่านก็บอกว่าสูงอยู่แล้วนะก็จะมีตั้งแต่ไซส์นะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะหรือว่าแล้วแต่พูดง่ายๆคือเราจะแบ่งหลักๆกันเป็น2ไซส์
เราจะบอก
นะเล็กๆโดยทั่วไปเล็กๆโดยทั่วไปก็จะเป็นต่อขีดนะครับนะก็ประมาณ 6-7 พันนะจนถึงเป็นหมื่น
คือขีดหนึ่ง
นะ ต่อขีด 6-7 พันต่อขีดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าขนาดที่ใหญ่นะขนาดที่ใหญ่ออกมาเนี่ยจะขีดละประมาณ
6-7 พัน
8-9 พัน
ค่ะ
นะ 8-9 พันถึงประมาณ 15,000นะเขาบอกว่าเจอบางทีเนี่ยบางทีดูเรื่องของขนาดมากกว่านะเรื่องของขนาดเรื่องของน้ำหนักเป็นหลักนะครับ นะแล้วก็ ที่มันเกินซิ
哎，对对对对，哎，这个朋友介绍，嗯，
อ๋อนะก็ อาจารย์ก็บอกว่าสนิทสนมกับอาจารย์พยงค์นะแล้วก็พูดถึงว่าตั้งแต่แรกก็คือมีคนที่เขาแนะนำมานะมีคนที่เขาแนะนำมาแล้วก็ได้รู้จักกันก็มีความสนิทสนมกันเป็นเพื่อนรู้จักกันด้วยนะ 那好，听说你有给那个刘战士给那个อาจารย์ประยง
对对，
一起去弄，
后来就认识了之后，
嗯嗯
我们就变成好朋友，
啊，
哎对，
好朋友
哎啊，就是变成一些技术交流，技术交流，对对。
อืมอืม เขาบอกกับว่าอาจารย์คือหลังจากที่รู้จักกันแล้วนะครับก็กลายเป็นเพื่อนละนะคนไต้หวันถ้าเกิดรู้จักกันเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเนี่ยจะมีความคุ้นเคยกันนะแล้วก็มีการตั้งแต่นั้นต่อมาเนี่ยก็ มีการแลกเปลี่ยนนะมี
อาจารย์เขาแนะนำให้
อืม
用语言沟通吧，
语言沟通อ่า
对，知道的讲出来，不知道的发问，这样就啊，对对对对对，哎，
อ๋อ ในตอนนั้นก็ได้มาศึกษามาเรียนกันนะครับนะได้คือสอนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารนะสื่อสารเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ก็ใช้วิธีการ คุยกันศึกษาอันไหนที่รู้เข้าใจเนี่ยก็เขาก็จะสอนนะแต่อันไหนที่มันยากหรือไม่เข้าใจเนี่ยอาจารย์ไปใช้ความพยายามนะเขาเห็นความพยายามในตรงนี้นะแล้วเขาชื่นชมในตรงนี้ด้วยนะถ้าเห็นเรื่อง真吧
对对对对对对，
因为他很认真对不对？他回来每一次
哎对，
อาจารย์ครับอาจารย์กลับมาทุกครั้ง
ค่ะ
ได้อะไรกลับไปทุกครั้งอาจารย์ไปทำใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็จะเอามาให้ดู
แล้วมาให้ดูด้วย
ค่ะ
แล้วมาโชว์ให้ดูคือเราเอาไปเนี่ยเราไปทำจริงๆเอาไปพัฒนาจริงๆนะ他说啊，因为他每次他来，你给什么他哦，他回去他学学，然后他再认真，然后再回来，每次他回来他都
ค่ะค่ะ
嗯，
给你看啊，他是怎么样的，现在他说进步多不多？
对，都每次来看的时候都有进步，
都有进步，哦，
哎，不断的在进步，对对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 ，嗯。
都有进步了哦，ใช่ฮะ อาจารย์จางก็บอกว่าทุกๆครั้งที่มานะแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นนะแล้วก็มีเรื่องให้ประหลาดใจตลอดนะมีการพัฒนาว่าเพราะว่าอาจารย์พยงเองเนี่ยไปพัฒนาตลอดนะบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะทำได้ ก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นถือว่าพิเศษมากๆคนนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าพวกนี้นะครับจริงๆเนี่ยเราที่เราเห็นเนี่ยครับเป็นเชื้ออย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกครับว่าจะไปทำยังไงบ้างนะแต่ก็ต้องคนที่เขารู้นะครับอาจารย์พยงไปทำยังไงบ้างครับพวกนี้
พอ ไปเขาไม่ได้ให้แค่เชื้อไป
ครับ
ให้เอกสารไปชุดหนึ่ง
อื
แล้วเราก็ไปจ้างเขาแปล
ม อ๋อ
พอแปลเสร็จแล้วในเอกสารเขาจะบอกขั้นตอนว่าเห็ดตัวนี้ชอบอะไร
ครับ
เห็ดตัวนี้ต้องการอาหารแบบไหน
เออ ครับ
ค่ะอันนั้นเราก็ไปพัฒนาต่อ แต่ในการพัฒนาต่อเนี่ยครูยงจะนอนอยู่ในห้องแอนโทเดียซึ่งเอาขอนวางไว้
อืม อืม
แล้วก็ดูว่ากลางวันเนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นหอม
อืมฮึ
แต่พอกลางคืนพอตกกลางคืนเนี่ยเขาจะมีเหมือนแสง
ครับ
และกลิ่นหอมออกมาค่ะ
อืม
เราก็มั่นใจว่าการที่มีอะไรที่มีกลิ่นหอมเนี่ยถูกไหมคะมันจะมีฮอร์โมนเยอะเราก็จะขยายเชื้อตอนกลางคืน
อืม ครับ
ซึ่งในแผ่นเอกสารที่เขาให้ไปอะค่ะเพื่อการที่เราเอาขอนออกประเทศนั่นคืองานวิจัย 100% ที่เขามอบให้ครูยงไป
อืมอ๋อนะเดี๋ยวผมขออธิบายให้กับอาจารย์จางด้วยต้องนี่นะอันนี้คือสรรพคุณของเขาเนี่ยคือเราอะถ้าเกิดคนที่ไม่สังเกตนะครับคือกลางคืนเนี่ย
曾经有人这样讲过，
ของเอนโทเดียเนี่ยจะปล่อยฮอร์โมนนะฮะซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายเราด้วยในตอนกลางคืนนะ ครับ
แล้วก็ถ้า อาจารย์สอนไปให้ทำ PDA แล้วขยายลงขอนไม้เขาจะโตช้า
อืม ครับ
ครูยงก็เอา
อ๋อ
PDA แล้วก็มาขยายใส่ขวด
ครับ
แล้วก็ใช้เครื่องเขย่า
อ๋ออ๋อ对对对，等一下用摇用摇用摇，
对对对对，
因为如果用 PDA，然后在木头
<laughs> เขย่า
做的话，其实不是好，对不对？因为你教它是用那个
แล้วพอเส้นใยเยอะใช่ไหม
啊，嗯
嗯
คุณมรกตถือ
ครับ
แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยสเปรย์ใส่ขอนไม้
嗯，对
จะมีไมซีเลียมที่เร็วมาก
อ๋อ ค่ะอ๋อ然后再喷
对，
在木头
哎，喷在木头，嗯。
啊，喷在木头哦
ที่มาวันนี้เพราะตัวเนี้ยเราเอาไปขยายพอ
ครับ
เริ่มจากถังเช่าพอเอาถังเช่าไปขยายออกดอกที่สวยงาม
อืม
ก็มีนักวิชาการเอาครูยง ไปประกวดงานอาเซียน
อืม
ปัจจุบันครูยงชนะเลิศอาเซียน
อือฮึ
ในวันที่รับรางวัลก็อยากจะเอาภาพวันนี้ขึ้นจอว่าเป็นเพราะอาจารย์ทำให้ครูยงมีวันนี้
ครับ อ๋ออ๋อ 然后因为他说，因为这次来哦，因为他有弄好、弄成功，
嗯，
然后再得到奖金，然后他
哦，
ที่จะมาก่อนที่จะได้เชื้อไปเนี่ยเอาเชื้อจากจีนมาเป็นเห็ดถั่งเช่าสีทองนะคะ
想到你，嗯อืม
แล้วเอามาทำครูยงติดหนี้สินเยอะมากเพราะถั่งเช่าไม่ออกดอก
ครับ
พอมาได้เชื้อเขาไปขยายทำให้ครูยงหมดหนี้ค่ะ
อืม 哦，因为他以前哦，以前他有拿那个北糖草，
嗯，
北糖草，北糖草，北糖草那在泰国，然后在做，好像不成功，不成功，对，
哎，别这样子，
วัน
然后嗯
เดินเต็ม
嗯
30วันดอก
嗯。
45วันขายได้
โอ้โห很快，因为那个金石体
嗯，
金石体你比较สมัยแรกๆที่ถั่งเช่ามีนะครับก็คือนิยมแต่คำว่านิยมเนี่ยคือมันเป็นมาแป๊บเดียวแล้วก็หมดไปนะฮะซึ่งตรงนี้แปลกแปลกแปลกอย่างหนึ่งนะไต้หวันแปลกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะถามว่าเป็นเพราะอะไรว่าทำไมถึงไม่ได้นิยมนะ为什么呢为什么它便宜
对，比较便宜嘛，那就从那边进来就了，我们就不用种了。
嗯便宜อ๋อ
哎，是，
สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ถั่งเช่าเนี่ยปลูกง่ายเพาะง่ายเลี้ยงง่ายเพราะฉะนั้นไต้หวันจะไม่เลี้ยงแล้วโดยคำที่เขาไม่เลี้ยงเนี่ยเขาใช้วิธีการไหนครับสั่งจากจีนราคาถูกกว่ามันเลี้ยงเองทำไมในเมื่อระยะเวลาเนี่ยง่ายกว่าก็จริงนะแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยไม่ดีเท่ากับเอ็นโทเดียเอ็นโทเดียได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คนไต้หวันก็เอาเวลาไปทำเอ็นโทเดียดีกว่านะถั่งเช่าก็ไม่ต้องละซื้อเข้ามาดีกว่าถูกกว่าเพราะว่าเมืองจีนให้ราคาที่ถูกลง ถ้าเขาเพาะเห็ดเนี่ยเขาก็จะไปทำเรื่องของอาจจะไปทำอาหารได้นะใช้ในทำอาหารได้ซึ่งถั่งเช่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปใช้ในเรื่องของยาในเรื่องของบำรุงหรือว่าอะไรต่างๆไม่นิยมมาทำอาหารที่นี่ปลูกเห็ดหอมมากกว่าซึ่งเอนโทเดียเนี่ยเขามีสรรพคุณในการระงับแล้วก็ที่จะบรรเทานะครับนะแล้วก็ต่อต้านมะเร็งนะคนที่เป็นเรื่องของผิวฝ้านะคนที่เป็นฝ้าต่างๆนะครับคนที่เป็นโรคตับนะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคตับเนี่ยจะเห็นผลเยอะนะเพราะว่าเอนโทเดียเขาสามารถที่จะระงับได้บางเราทานอาหารบางอย่างหรือว่าเราป่วยเราเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยครับเลือดขาวเลือดแดงเราอาจจะขึ้นหรือลงซึ่งเอนโทเดียเนี่ยสามารถทำให้อยู่ในระดับที่ตรงกลางนะฉะนั้นนี่คือสรรพคุณพิเศษของเอนโทเดียนะซึ่งหาไม่ได้ในเห็ดตัวอื่นๆนะซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยไต้หวันเองเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ใช้กันนะอย่างที่บอกว่าราคาก็ดีกว่านะสรรพคุณก็ดีกว่าในเมื่อสรรพคุณดีกว่าราคาดีกว่าแล้วจะไปทำถั่งเช่าอีกทำไมนะตรงนี้ไต้หวันเขาก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะตอนนี้ไปอาจารย์นะอาจารย์จางเขาบอกว่าอีกหน่อยอาจารย์จะได้ตังค์
它也是可以来做。哎，对对对，哎，
นะคะ
เพราะเอนโทเดียนะผมถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงว่าเขาว่า
อ๋อ
哦哦，
อนาคตดีนะแล้วก็ด้วยความขยันด้วยความตั้งใจนี้นะครับนะก็จะได้ตังค์จากตัวเนี้ยนะ
我也希望他来到这边
อืม
看了那么多，
อ่า
回到泰国可以贡献给他们的你们的国家
ไทยหัว อืม อืมฮึ
跟所有的那个农民老百姓，
อืมอืม
把这个经济把它搞好，这样
อ๋อฮะ
让他们的生活会改善改进。
ครับนะ
嗯，对。
คืออาจารย์จางเองนะครับก็บอกว่านะครับนะเขาก็มีความหวังไว้ว่า อาจารย์พยงนะมาที่ไต้หวันแล้วเรียนรู้ศึกษาอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนำความรู้ตรงนี้นะกลับไปพัฒนาประเทศเรานะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเรายังต้องการบุคคลเหล่านี้นะครับในการพัฒนาอยู่นะเอาความรู้ที่ได้โอกาสที่ได้นะไปแบ่งกับคนอื่นบ้างเพราะอาจารย์พยงมามีโอกาสนะเขาให้โอกาสนะแล้วอยากให้อาจารย์พยงเนี่ยเอาโอกาสตรงนี้ไปให้กับคนอื่นอีกเหมือนกันนะนี่คือสิ่งที่นี่เขาอยากทำให้
พูดถึงตรงนี้แล้วพยงได้
ไม่เป็นปัญหานะถือว่าเป็นเพื่อนกันละนะถือว่าสนิทกันนะก็มีอะไรมาปรึกษาได้นะแล้วก็ให้ความรู้เต็มที่ให้ความร่วมมือเต็มที่นะแล้วก็ขอให้นำไปตรงนี้ไปทำประโยชน์นี่เขาก็ย้ำไว้ให้ทำประโยชน์กับประเทศด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ให้กับองค์การกับคนอื่นด้วยนะก็ขอบคุณนะทั้งสองท่านนะเชียร์หนึ่งแล้วก็ขอบคุณอาจารย์พยงด้วยนะขอบคุณครับนะเชียร์
好，
คืออาณาจักรของอาจารย์จางเหล่าซือ ผู้ที่เพาะเห็ดหอมที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวัน และเป็นผู้ให้กำเนิดเห็ดแอนโทเดีย เห็ดที่สามารถรักษาและยับยั้งเซลล์มะเร็งนาเนชั่นวีครายงาน